ถ้าไม่นั่นก็เข้าไปได้ เชื่อมเมื่อวานเชื่อมไป อะไร100 กว่าโลมั้ง
เห็นก้มๆเงย
เชื่อม
ๆอ๋อ
ผักบุ้งหรือเปล่า
ก็ว่าอย่างนั้นนะ
ย้อนแสง ทำแล้วแต่เอา ใช้เวลาประมาณวันหนึ่งทำก็เสร็จ100 กิโลอ่ะ กิโลก็จะเหลืออยู่ประมาณ45 กิโล หายไปครึ่งนึง เกินครึ่งด้วย
เนาะ
แช่น้ำปู
แช่จ้ะ
อ๋อถ้าไม่แช่เชื่อมไปมันจะเละไปเลย
เละค่ะ แยกไว้ก่อน
อ๋อลูกมันน้อย
มันไฟดำมัน
เอาไปทอดกินกันดิ
อ๋อมันกวาย
ลูกสะเดานะ
ไม่ใช่ <laughs> ลูกกระดาวอะไรเล็กกว่านี้นะ อันนี้นั่งอันนี้ก็ได้เย็นๆหลานมันก็ทำไป
ร้อนจังเลย
เกือบต้องงานเขาต้อง จริงๆก็ วันนี้เขาไปส่งมั้งนะจริงถ้าไฟแรงก็หมดเลยเสียเลย บางคน
กินมาเลยเหรอคะ
พอโตแกให้มาด่วนเลยบอก4 โมงช่อง 8มาแล้วบอกมาแทนผมหน่อย
นั่งก่อนนั่งก่อน
นั่งก่อนนะ
ก็เลยรีบมาคุยกับพี่เขา
เชียงใหม่
บอกเฮ้ยถูกแกไม่บอกถูก
ให้มาดูใช่ไหม หนุ่มมัน
แกไปหมดเลย ผมมาดูจำได้บอกว่าเลี้ยงแบบวัชโยหน่อยนึง
ช่องแปดมาถ่ายอ๋อหนู ประมาณเที่ยง
จะได้
ทำตอนมื้อสายเดี๋ยวตอนเย็นเนี่ยเช้าเช้าให้น้อง
ทำอะไรอะวันนี้ กุ้งมะละกอ
ลงพื้นที่กัน
อืม
โอ้ไม่ต้อง
มะยมแช่อิ่ม มะยมแช่อิ่มอันนี้อร่อยมาก
ที่กลุ่มทำผลไม้เชื่อมกับแช่อิ่มอะนานหรือยังครับ
นานแล้วค่ะ
ประมาณครับกี่ปีเอ่ย
ก็20 กว่าปีได้แล้วมั้ง
ครับโดยที่กลุ่มเนี่ย มีผลไม้อะไรที่มาแช่อิ่มบ้างครับ
แช่อิ่มก็จะมี มะระขี้นกแล้วก็บอระเพ็ดพริกหยวก ที่นำมาแช่อิ่ม ค่ะ
แล้วที่มาทำ แปรรูปอย่างอื่นนะครับ
แปรรูปอย่างอื่นก็จะมีมะกรูดเชื่อมตำลึงเชื่อม แล้วก็มะเฟือง กระท้อนคือพืชผักผลไม้แปรรูปอ่ะจะแปรรูปได้ทั้งหมด ค่ะคือเชื่อมได้หมด
ครับ ครับแล้วออเดอร์ตอนเนี้ยส่งที่ไหนบ้างครับ
ก็ช่วงนี้ออเดอร์เราก็จะมีเขามารับที่นี่เลยคือสระบุรีกับ โคราช
ครับ
ที่รับเป็นหลักอยู่
แล้ว สมมุติว่าลูกค้าจะ สั่งทางออนไลน์อ่ะ ป้าสามารถส่งได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
ขอเบอร์ติดต่อครับ
0898985140 ค่ะ
ขออีกเที่ยวครับ
0898985140
เป็นไงนะเป็น
คืองานมันแบบ
เยอะไปเลย
คือช่วงนี้เขาหยุดนะของโควิดเขาหยุดแต่ว่าของเราบางตัวก็จะส่งทุกวันศุกร์ บางตัวก็จะวิ่งเข้ามารับเอง
อืม
อย่างเงี้ยอย่างสองคนที่ทำงานข้างหลังบ้านอ่ะก็6 โมงเช้าก็จะมาแล้ว
ครับ
คือได้ไม่ได้กูไม่รู้ล่ะแต่กูมา
อืม
กูมาทำก่อน
อืม
อะไรประมาณนี้เรา เราจะเลี้ยงคนไม่ที
ครับหัวหน้าครับ